มาลุยกันต่อเลยนะครับกับ อี พี ที่สองนะครับ อี พี แรกนะครับผมได้ใบนี้นะครับเป็นใบ Double R นั่นเองนะครับ
Yeah, yeah การ์ดใบเล็กในมือของฉัน สะท้อนความฝันวัยเด็ก
หนึ่งร้อยสาม นะครับซึ่งใบนี้เป็นใบรวมที่สวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะมาดูกันต่อนะครับว่า แพ็คที่สองผมจะได้อะไรนะครับว่าแล้วก็ ลุยกันเลยครับ SSR จะมาหรือเปล่า หรือ เอส พี จะมีให้บ้างไหมนะครับ โอ้แค่แกะยังยากเลยนะครับ มา ลุยกันทีละห่อ สองสวยครับ สวยครับสวย มาครับ กับ
ความหมาย ความรักที่มีต่อกันไม่เคยจาง การที่รัก
สองที่หนึ่งครับ
โลกของเรา
ธรรมดาครับและ ยังธรรมดาอยู่นะครับอุ้ยแต่เป็นใบใหม่ครับ ยังไม่ซ้ำนะครับ ไปกันต่อกับ สองที่สองครับ ลายนี้มีแล้วนะครับ
จะผ่านไป เหล่านี้ยังคงมีค่า
รู้สึกว่าจะชอบอ่าแกะแบบนี้ซะแล้วนะครับ
ในความฝัน เป็นความสุขที่ไม่เคยหา
มาครับกับซองที่สอง
แก่ที่รักในโลกของเรา
ยังคงธรรมดาอยู่นะครับ
ไปด้วยเรื่อง
และธรรมดาครับหุย สวย ใบใหม่อีกแล้วนะครับยังไม่ซ้ำนะครับ ซองที่สามครับ รู้สึกว่าเทนจิงฮังนี้จะมาบ่อยนะครับ ซองที่สามนะครับ จะออกใบไหนมาครับ ธรรมดาและ ยังธรรมดาอยู่นะครับอันนี้ซ้ำแต่อันนี้ไม่ซ้ำนะครับ มา โอ้ มาอีกแล้วนะครับเทนจิงฮังนะครับซองที่สี่ครับ ซองที่สี่นะครับ มาครับ ยังธรรมดาอยู่นะครับไม่วิบวับนะและ ธรรมดาครับ แต่ ใบใหม่ครับยังไม่ซ้ำ ห้าครับ กับ จอมปีศาจพิโกโรนะครับ โอ้ภาคเด็กรู้สึกว่าจอมปีศาจพิโกโรนี่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ เอ๊ะเหมือนจะ เหมือนจะมาแล้วนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วแต่เป็น เป็นอะไรเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ เป็นอะไรเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ ไปโอ้อันนี้ลายใหม่ครับ สวยเลยนะครับ แค่ซองก็สวยแล้วนะครับน่าสะสมไว้จริงๆนะครับ ยิ่งเป็นพรีออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องเก็บครับ มาครับอันนี้ อะไรเนี่ย อันนี้เจ็ดแล้วนะครับ ธรรมดาครับ และ ธรรมดา อันนี้ไม่ซ้ำอันนี้ซ้ำนะครับ เมื่อกี้หกนะอุ้ย ลายใหม่ครับ เจ็ดนะครับ อยากเก็บทุกความประทับใจเอาไว้นะครับจึงได้อัดเต็มๆแบบนี้นั่นเองนะครับคลิป ที่ยาวๆนะครับธรรมดาครับ ไม่ซ้ำนะครับโอ้โหสุดยอด และ ห่อสุดท้ายครับ สำหรับล็อตนี้นะครับเป็นแพ็คที่สองนะครับซึ่งพรีออเดอร์เนี่ยผมสั่งมาแค่สี่แพ็คเท่านั้นเองนะครับ สั่งมาแค่ครึ่งลังนะครับครึ่งลังพอนะครับ เดี๋ยวไว้รอลุ้นกับสาขานะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแพ็คที่เป็นพรีออเดอร์เนี่ยจะมีใบเด็ดๆดีๆออกมานะครับ ใบใหม่นะครับทุกคน มา มาลุ้นกันกับใบนี้ครับวิบวับครับ แต่จะเป็นวิบวับยังไง ทองหรือไม่ทองผมยังดูไม่ค่อยออกนะครับมาลุ้นกันหนึ่งสองและสามครับ ว้าวสวยและใบนี้ใบนี้ซ้ำนะครับ ใบนี้นะครับเป็นใบ กาแล็กซี่นะครับดังนั้นก็คือเป็น double R นั่นเองนะครับโอ้สวยงามนะครับ
ที่สดใส
สวยทุกใบจริงๆครับ สวยครับสวยมาก
เซยาและอื่น
ๆนี่นะครับสวยครับ
ทุกใบคือความทรงจำที่ไม่เลือนหาย
โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นแพ็คที่สองแล้วนะครับซึ่งแพ็คแรกเราเป็นใบนี้ครับ
การที่รัก ใน
นี่คือแพ็คแรกนะครับ
โลกของเรา
นี่สวยทุกใบจริงๆนะครับ
เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลั
นี่คือแพ็คที่หนึ่งนี่คือแพ็คที่สอง
ง มาสไรเดอร์วันพีซร่วมกัน
นะครับ อ่ะเดี๋ยวไว้ลุ้นกันต่อกับ แพ็คที่เหลือ แพ็คที่สามครับไว้
เติมเต็มความฝัน
พบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ของเด็ก หนวดในใจ เปิดกล่องการ์ดครั้งแรกในชีวิต มีทั้งยูยูฮาคุโชที่รอคอย ทุกภาพลายเส้นมีความหมาย